7 item ที่ควรมีไว้ติดรถ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกระผมภาสกรเจริญธรรมครับวันนี้เรามาอยู่ในรายการเหมือนไม่มีสาระครับตัวผมเองนั้นก็เป็นผู้ดำเนินรายการในรายการนี้ครับรายการนี้เราทำความเข้าใจกันก่อนมันคือรายการที่ใช้ภาษาพูดเราเข้าใจง่ายที่ผมแปลมาแล้วจากยากๆที่คุณไม่เข้าใจที่เกี่ยวกับเรื่องรถแล้ววันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่องที่ว่า7สิ่งที่ควรมีอยู่ในรถครับคลิปที่แล้วครับเราคุยถึงเรื่องที่ว่าสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในรถแต่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่ว่าและอะไรบ้างล่ะครับที่ควรมีอยู่ในรถทุกท่านครับรถหนึ่งคันจะประกอบไปด้วยอะไรหลายๆอย่างมากมายแต่แน่นอนล่ะครับมันก็มีส่วนควบที่เรียกว่าอุปกรณ์เสริมนะครับแน่นอนครับไออุปกรณ์เสริมเนี่ยนะครับทั้งเสริมความสบายแล้วก็เสริมความลำบากเข้าไปไอเสริมความลำบากก็ไปดูคลิปที่แล้วครับไม่ควรมีฮะแต่วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าถ้าเสริมความสบายอำนวยความสะดวกให้กับเราและบางครั้งอาจจะอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนร่วมทางด้วยก็ได้นะครับและสิ่งแรกครับนั่นคือกล้องติดหน้ารถหรือกล้องติดรถยนต์นั่นเองนะครับแน่นอนครับหลังๆมาเนี่ยครับเผลอๆนะผมว่าเร็วๆนี้อาจจะมีบัญญัติทางกฎหมายด้วยซ้ำนะครับว่ารถคันไหนที่มีก็อาจจะช่วยลดหย่อนภาษีหรืออะไรก็ตามนะครับตอนนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์และดีมากนะครับคุณตำรวจหรือว่าการสืบคดีในหลายๆคดีใช้กล้องหน้ารถทุกวันนี้ก็เยอะนะครับมันก็เป็นหลักฐานชั้นดีกล้องหน้ารถนะครับมันคือการบันทึกภาพในเวลาที่เราขับรถไปบางคนก็เอาติดไว้ข้างหน้าบางคนก็ติดทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเอาจริงๆแล้วก็ปลอดภัยดีครับบางครั้งเอาไว้สู้ในชั้นศาลก็ได้นะครับหากว่าคุณเกิดอุบัติเหตุแล้วเอาสิ่งนี้ขึ้นไปสู้บนชั้นศาลว่าฉันก็ไม่ได้กระทำผิดนะไอ้นั่นมาโดดมาใส่เองแล้วฉันมาชนนั้นก็ว่ากันไปแต่สิ่งนี้ดีนะครับผมกำลังจะบอกว่าการมีกล้องติดรถยนต์เป็นสิ่งที่จำเป็นกับรถยุคปัจจุบันนะครับ ลำดับต่อมาครับทุกท่านอาจจะมองข้ามแต่ผมมองข้ามไม่ได้ในเรื่องนี้จริงๆนะครับนั่นคือคิ้วกันศาสตร์ครับคิ้วกันศาสตร์คืออะไรมันจะติดอยู่ตรงประตูทั้ง4บานหน้าหลังซ้ายขวา4บานและถ้ารถคันนั้นมันเป็นรถยาวกว่านั้นมี6บานต้องทำยังไงวะก็ติดมันทุกบานไปเลยนะครับอ่ะมาคุยถึงเรื่องที่ว่าทำไมมันถึงจำเป็นต้องมีต้องคุยแบบนี้นะครับในรถทุกคันเนี่ยนะครับรถเนี่ยถ้าเราเปิดกระจกแล้วฝนก็จะเข้าไปใช่ไหมแต่ถ้าเรามีคิ้วกันศาสตร์เราสามารถเปิดแง้มได้สักนิดหนึ่งครับถูกต้องครับมันเอาไว้อะไรบ้างครับมันเอาไว้สำหรับหากว่าวันนั้นคุณรถแอร์เสียทันทีและฝนตกด้วยข้างนอกเย็นข้างในร้อนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเกิดไอน้ำใช่มันเป็นความชื้นสัมผัสด้านในด้านหนึ่งเลนร้อนไม่เท่ากันเกิดไอน้ำทันทีถูกต้องครับแต่ถ้าคุณเปิดกระจกมาในขณะที่รถของคุณไม่มีคิ้วกันศาสตร์ครับรถของคุณทำไงครับเปียกครับกระจกช็อตบ้างปุ่มช็อตบ้างอะไรช็อตบ้างก็ว่ากันไปแต่ถ้าเรามีแหละครับเราสามารถเปิดแง้มสักนิดหนึ่งเพื่อให้มันระบายไอร้อนข้างในได้เอาความเย็นเข้ามารถก็ไม่เป็นฝ้าบางคนก็เอาไว้สำหรับจอดในที่ร้อนๆแง้มไว้หน่อยจะได้ระบายความร้อนได้นึกสภาพออกใช่ไหมครับเขาเรียกว่าคิ้วกันศาสตร์ตรงนี้ใช่ไหมมันจะความหนาก็จะประมาณนี้โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเราลดกระจกลงมาสักนิดนึงและอยู่ในระยะปลอดภัยมันก็สามารถระบายความร้อนได้และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ผมยกขึ้นมาพูดว่าทำไมมันถึงควรมีครับ และลำดับต่อมาครับสำคัญไม่น้อยเลยครับกับยุคปัจจุบันครับแน่นอนครับเราอยู่บนยุคเทคโนโลยีและนี่คือที่จับโทรศัพท์ครับหรือว่าที่วางโทรศัพท์นั่นเองแน่นอนครับว่าทุกท่านครับทุกวันนี้รถบางคันก็ดู YouTube ได้ถ้าหากว่าเปลี่ยนหน้าจอมาแต่ผมก็เห็นไม่น้อยนะครับว่าบางท่านก็อาจจะยังใช้มือถือในการถือไปเล่นไปอยู่นะฮะบางคนใช้มือถือในการนำทางด้วยนะครับทุกวันนี้เพราะว่าในมือถือก็ส่ง location กันส่งไอ้นู่นกันไอ้นี่กันเลยมีคำพูดว่าฉันไม่หลงเธอหรอกถ้าหากว่าเธอส่ง location มาอันแน่ฉะนั้นที่จับโทรศัพท์ก็เลยมีความจำเป็นอย่างมากครับในการที่จะต้องมีไว้ในรถครับบางคนก็ติดไว้ตรงพวงมาลัยเลยฮะหาที่มันที่จับดีๆที่ไม่มีความอันตรายนะครับแปะไว้เลยนี่ขับไปดูไปบางคนก็แปะตัวดูดไว้กระจกหน้าบางคนถ้าขับรถที่มีตัวโหนทางด้านหน้าก็เอาไปหนีบไว้เอาแปะไว้ก็ดูสะดวกดีนะครับเราไม่ต้องมานั่งถือนั่งจับนั่งกดก็ใช้สายตามองถนนด้วยแล้วก็ดูโทรศัพท์ไปด้วยในบางครั้งแต่แน่นอนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังสักนิดนึงถ้าหากว่าคุณมีสติกับมือถืออย่างเดียวและไม่มีสติกับถนนสิ่งที่คุณจะเจอก็คืออุบัติเหตุนั่นเองฉะนั้นควรมีแต่ควรมองอะไรให้ความสำคัญกับถนนหรือมือถือก็อยู่ที่จังหวะและเวลาฝากไปด้วยนะครับ มาถึงลำดับต่อมาครับผมว่าสิ่งนี้ควรมีไว้ในรถนะครับและนี่คือชุดปฐมพยาบาลครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะเอาไว้สำหรับอะไรหนึ่งเอาไว้สำหรับเราหากว่าเราเกิดอุบัติเหตุไอ้ของพวกนี้อาจช่วยเราได้ครับมาห้ามเลือดบ้างไปช่วยคนนู้นคนนี้ได้บ้างแต่ถ้าสมมติว่ามันเกิดอุบัติเหตุต่อหน้าเราแล้วเราต้องลงไปช่วยเขาและถ้าหากว่าคุณมีความรู้พื้นฐานสักนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะช่วยเขาได้แต่บางครั้งมีติดรถเอาไว้ดียังไงครับดีตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ในการช่วยเหลือคนหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นแต่คนละแวกนั้นเขามีความรู้ความสามารถพอเขาอาจจะเอาอุปกรณ์ของคุณไปช่วยเหลือบุคคลท่านนั้นก็ได้ในส่วนตัวผมเองนะครับก็เคยเห็นคาตามาหลายที่นะครับถ้าหากว่าเห็นจังๆก็เคยลงไปช่วยมากันนักต่อนักแล้วนะครับไอผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายขนาดนั้นและพอถึงจวนตัวจริงๆเราเองไม่มีอุปกรณ์หันซ้ายถุงมือก็ไม่มีผ้าก๊อซก็ไม่มีเบตาดีนหรืออะไรก็ไม่มีก็ต้องตะโกนหาว่าใครมีบ้างครับพี่มีไหมครับพี่มีไหมครับนู่นมีไหมครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำได้ก็คือลงไปช่วยเขาด้วยมือเปล่าไปอุ้มบ้างอะไรบ้างอันนี้นะครับผมมองแล้วว่ามันค่อนข้างจำเป็นถ้าหากว่าเรามีไว้ในรถหลังจากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาผมเองก็มีกระเป๋าหนึ่งครับแล้วก็เอาไว้ท้ายรถถ้าหากว่าวันหนึ่งที่ต้องไปช่วยคนที่เขาประสบอุบัติเหตุอยู่ตรงหน้าเราจริงๆเราก็หยิบแค่กระเป๋านี้ครับลงไปช่วยเขาได้แต่ถ้าเขาเกิดอุบัติเหตุหนักจนต้องปั๊มหัวใจนู่นนี่นั่นก็อาจจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่มากกว่าเรานะครับแต่ถ้าหากว่าคุณมีความรู้พื้นฐานในการช่วยเหลือคนได้ผมว่าสิ่งนี้ก็จำเป็นที่จะมีอยู่ในรถนะครับ ลำดับต่อมาครับอันนี้ผมว่านะมีความจำเป็นสูงมากนะครับแต่ว่ารถใหม่ๆก็มีบางคันก็ไม่มีบางรุ่นก็แถมมากับป้ายแดงครับและนี่คือสายพ่วงแบตครับมีความจำเป็นยังไงครับถ้าหากว่าวันนี้เราจะต้องสตาร์ทรถในขณะที่เราต้องใช้แบตในการสตาร์ทรถสายพ่วงแบตก็มีความจำเป็นนะครับเอาละครับก็รถชั้นใหม่นี่มันไม่จำเป็นหรอกนะผมก็ไม่เถียงครับแต่ถ้าวันหนึ่งมันจำเป็นต้องใช้จริงๆแล้วหันซ้าย ไม่มี หันขวา ไม่มีสิ่งเดียวที่คุณจะทำได้ครับโบกรถครับพี่จ๋ามีสายพ่วงแบตไหมแท็กซี่คันนู้นมีสายพ่วงแบตไหมเล่าเอามาชาร์จมาจำกันหน่อยวะของพวกนี้ครับมีไว้ติดรถแต่ครับม้วนมันก็ไม่ได้ใหญ่มากครับม้วนเล็กๆถ้าเกิดเหตุขัดข้องขึ้นมาจริงๆเราก็สามารถนำเนี้ยครับไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้หรือช่วยตัวเองก็ได้นะครับคำว่าช่วยตัวเองของผมไม่ได้หมายความว่า ช่วยตัวเองหมายความว่าช่วยจำแบตรถตัวเองนั่นเองครับ มาถึงอันต่อมาครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือแล้วนะครับนั่นคือสายลากจูงนั่นเองครับเอาไว้ทำอะไรเอาไว้สำหรับว่าถ้าหากว่าเราเองรถเราเสียจริงๆแล้วมันไม่รู้จะหาตัวลากจากไหนอาทิเช่นนะครับเกิดอุบัติเหตุเบาๆแล้วกันทางไม่ชินไม่ชำนาญเส้นนี้ขับเอาลงคูน้ำไปบางทีถามเพื่อนเฮ้ยมึงเห็นคูน้ำนี่ไหมเออกูเห็นแต่กูไม่เห็นลงคูน้ำไปเลยรถก็ไต่ขึ้นมาไม่ได้ปีนขึ้นมาไม่ได้ทำยังไงล่ะครับคราวนี้ไอ้สายนี้มีความสำคัญยังไงครับมีความสำคัญตรงที่ว่าไปผูกกับรถคันข้างหน้าแล้วก็ผูกกับรถเราไว้ให้คันข้างหน้าดึงมันก็ขึ้นมาได้นี่ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเบานะครับหมายความว่ารถคุณไม่ได้เกิดความเสียหายมากมายแต่มันสามารถดึงรถคุณออกจากในที่ที่คุณไม่ควรอยู่ไปอยู่บนถนนที่มันสามารถไปต่อได้นั่นแหละครับจริงๆแล้วม้วนมันนิดเดียวนะม้วนมันแค่นี้เป็นผ้าที่มันแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะครับแล้วก็มีตะขอหน้าตะขอหลังเอาไว้ท้ายรถคงไม่ลำบากมั้งใช่ไหมเอาไว้ในซุ้มยางอะไหล่ก็ได้ผมว่าอุปกรณ์พวกนี้ครับฟังดูอาจจะไม่จำเป็นนะแต่พอมันถึงเวลาจริงๆแล้วมันหาไม่เจอมันกลับกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นทั้งนั้นแหละครับมีไว้ก็ดีนะครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายครับอาจจะไม่ได้จำเป็นกับรถทุกคันนะครับแต่ถ้ามีติดรถไว้ก็ควรดีมีครั้งหนึ่งครับผมเคยขับรถไปบนถนนนี่แหละครับแล้วก็เจอผู้หญิงท่านหนึ่งโบกข้างทางแล้วขอความช่วยเหลือคำถามแรกที่เขาถามเรามานะครับเขาถามว่าพี่คะ เที่ยวไหมคะ แล้วผมก็ถามว่าแล้วเที่ยวยังไงครับเขาบอกว่า หนึ่งน้ำฟรีห้องฟรีถุงฟรี Wi-Fi ด้วย คนละช่วยเหลือกันนะครับผมไปเจอแถวไหนว่าแถวน่าจะไม่ผิดน่าจะเนี่ยสยามอะไรสักอย่างอะที่มันอยู่แถวทางรถไฟอะ ตากล้องไอ้ตัวนี้ไปบ่อยตากล้องคนนี้ครับไปบ่อยแล้วก็เห็นก็ไม่เคยห้ามกันด้วยนะมันถามว่าจะให้ห้ามพี่ยังไงพี่นั่งอยู่เบาะหลังนั่งอยู่เบาะหลังแน่ไปทางนั้นซะแล้วเคยครั้งหนึ่งครับขับรถไปนี่แหละแล้วมีคุณป้าเขาโบกถามว่าไอ้หนุ่มบนรถมีน้ำไหม รถป้าความร้อนมันขึ้นจะเอาน้ำไปเติมเดี๋ยวอู่อยู่ข้างหน้านี่เองเคยครั้งหนึ่งไอ้หนุ่มรถลุงแบตมันหมดมันต้องใช้น้ำกันนั่นน่ะไอ้บ้างก็ว่าบางทีน้ำมันเครื่องแห้งแล้วจอดกินเหล้าแล้วตื่นมาแล้วมันโอ้ยไม่อยากให้เครื่องมันพังอันนี้นะครับเรามีไว้ดีไหมก็คงดีนะครับดีกว่ามันคงจะไม่มีนะครับไอ้ที่ผมพูดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำกลั่นน้ำมันเครื่องนะครับถามว่าควรมีติดรถไหมถ้าหากว่ามันไม่เปลืองพื้นที่คุณมากก็มีติดรถไว้ซะหน่อยครับบางครั้งช่วยเราบางครั้งช่วยท่านอื่นก็ได้นะครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี้ยครับบางสิ่งบางอย่างท่านก็อาจจะมองสวนทางกับผมว่าโอ๊ย ไม่จำเป็น แต่ผมก็ยังมองว่าถ้าหากว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเรา แต่ถ้ามันเป็นจำเป็นสำหรับเพื่อนร่วมทางในบางเวลาที่คับขันของพวกนี้มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ และนี่คือรายการเหมือนไม่มีสาระครับ กลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการนี้เหมือนไม่มีสาระฝากโชว์รูม DCAR ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญนะครับท่านสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ รายการนี้เปิดรับสปอนเซอร์ทุกอย่างนะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายยังไงเรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันวิลิ อะไรสักอย่าง ประกันนู่นนี่นั่น หรือสินค้าอะไรก็ตามนะครับ ที่มองแล้วว่าถูกกฎหมายเรายินดีรับสปอนเซอร์อย่างเต็มที่นะครับ ไม่แพงฮะ มี Facebook YouTube TikTok ลงได้ เดี๋ยว Facebook ส่วนตัวลงได้ด้วยนะครับ ขอตัวลานะครับ เรียนเชิญสปอนเซอร์ทุกท่านเข้านะครับ ลงทุนไปเยอะแล้ว สวัสดีครับ